สาธุ สาธุ สาธุเด้อ มื้อนี้ผู้ข้ามาทำบุญ วันศีลบ่ละวันพระบ่เลย ขอเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย เทพไท้เทวา อยู่ในวัดในวาแห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเป็นสักขีพยาน ผู้ข้าขอหยาดน้ำหยดหลั่งลงดิน ขอให้อินทาเจ้าธรณีนางนาคกับทั้งครุฑนาคน้ำมวลพร้อมพำกัน ขออุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้แก่สัตว์นรกใหญ่น้อย ตัวฮีพี่จอย ตัวใหญ่น้อยๆ ยาวสั้นต่ำสูง เคยกระทำให้เขาตายดับสิ้น อย่ามีเวรมาเกี่ยว อย่ามีเวรเกี่ยวข้อง ให้บุญได้ท่อกัน ทุกผู้ทุกคนทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เทพไท้เทวาทุกคน โดยเฉพาะคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผู้ข้า ผู้ที่มีบุญร่วมสัมพันธ์กับผู้ข้า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ภูตผีปีศาจ หรือผีบ่มีญาติ สรรพสัตว์ทั้งโลก สามแดนโลกธาตุ ทั้งสวรรค์ นรก แล้วก็มนุษย์ ให้ได้รับผลบุญผลกุศลผู้ข้าในมื้อนี้ ทั่วหน้ากันทุกๆ ตน ทุกๆ โต ทุกๆ ผู้ ทุกๆ คน เทวดาผู้รักสมรักษาผู้ข้าก็ขอให้ได้รับบุญนำกัน ญาติพี่น้องมิตรสหายสุผู้สุคน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สาธุ